That was her. Chloe! You can't tell it's my dream. You're wearing shorts. It's my dream. Come here, my girl. Come here, my girl. Come on, Chloe. Come on, Chloe.
โคลอี้น้องแมวเหมียววัย แปด ปี หายตัวออกจากบ้านไปนานกว่า เจ็ด วัน ก่อนจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในเช้าของวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา เมื่อโคลอี้หาทางเดินกลับบ้านด้วยตัวเองได้สำเร็จ แต่ทว่าสภาพของเธอสะบักสะบอม น้ำหนักตัวหายไปกว่า หนึ่งจุดสาม กิโลกรัม ขนบนตัวก็ร่วงเป็นหย่อมๆ และมีอาการหวาดระแวงอย่างเห็นได้ชัด เอมิลี่และไทเลอร์อันบ้านายรักของโคลอี้ดีใจจนร้องไห้โฮ รีบโผเข้าไปกอดปลอบโยนด้วยความคิดถึงสุดหัวใจ ทันทีที่สังเกตเห็นโคลอี้ลูกรักเดินมาถึงบริเวณหน้าบ้าน ภายหลังเอมิลี่เผยว่ารู้สึกดีใจและประหลาดใจมากๆ เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคล้ายกับความฝันของเธอเมื่อหลายวันก่อน ทั้งการที่โคลอี้กลับบ้านได้เอง และสามีของเธอที่สวมกางเกงขาสั้นสีเขียวในวันนั้นด้วย นอกจากนั้นแล้วยังมีเรื่องที่น่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นอีกหนึ่งเรื่อง เมื่อโคลอี้กลับถึงบ้านช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกา หลังจากที่สามีของเธอได้เอ่ยปากขอร้องกับน้องแมวเหมียวจรจัด ให้ช่วยตามหาโคลอี้และบอกให้เธอรีบกลับบ้าน ขณะที่เขาแอบมากินอาหารของโคลอี้ที่วางทิ้งเอาไว้บริเวณหน้าบ้าน ช่วงเวลาประมาณ สามนาฬิกาของวันนั้นด้วย เอมิลี่และสามีทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้นานกว่า เจ็ด วัน เพื่อทำให้โคลอี้ได้กลับสู่อ้อมกอดอีกครั้ง ก่อนจะตัดสินใจขอร้องน้องแมวเหมียวจรจัด ตามความเชื่อที่เคยได้ยินมาในหมู่คนรักน้องแมว ถึงแม้ว่าในตอนแรกพวกเขาจะไม่ค่อยเชื่อก็ตาม แต่ด้วยสิ้นหนทางจึงไม่ลังเลใจที่จะลองใช้วิธีนี้ดู ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็ได้ผลอย่างน่าประหลาดใจ
That's a shame.